สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า วันที่ 4 กันยายน 2567 ประเมินผลการดำเนินงานประจำปี 2567 ครั้งที่ 2 ตำแหน่งจ้างเหมาบริการ ครูประจำศูนย์การเรียนรู้ บรรณารักษ์และธุรการ โดยมีนางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า เป็นประธานการประเมิน พร้อมด้วยครูกศน.ตำบลผู้ร่วมประเมิน ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านเขว้า วันที่ 5 กันยายน 2567 บุคลากร สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า ตำแหน่งครูอาสาสมัคร ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการทั่วไป กลุ่มโซนพญาแล ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ สกร.ระดับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ วันที่ 6 ถึงวันที่ 7 กันยายน 2567 นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า พร้อมด้วยบุคลากร สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการผลการดำเนินงาน ตามนโยบายและจุดเน้น แผนการปฏิบัติสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ โรงแรมสยามริเวอร์รีสอร์ท จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 8 กันยายน 2567 นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า นางสาววาเนธิพัฒน์ พงษะพัง ตำแหน่งครู และนางสาวกุลธิดาเงินประมวล ตำแหน่งบรรณารักษ์ เข้าร่วมโครงการวันที่ระลึกสากลแห่งการเรียนรู้หนังสือ ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมตระหนักถึงความสำคัญของการรู้หนังสือ วันที่ 25 กันยายน 2567 นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า พร้อมด้วยบุคลากร สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า ได้เข้าร่วมโครงการมหกรรมวิชาการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ ประจำปีงบประมาณ 2567 ทั้งนี้มีการจัดจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ของสถานศึกษา ที่ผ่านการอบรม ภายใต้โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน และได้มีการแข่งขันส้มตำลีลา จำนวนทั้งหมด 16 ทีม โดยสกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันส้มตำลีลา ณ ศูนย์การเรียนรู้การบริการจัดการสินค้าเกษตร ตลาดเกษตรจังหวัดชัยภูมิ สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ
เอาของแท้ โอ้
วันที่ 30 กันยายน 2567 นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า พร้อมด้วยบุคลากร สกร.ระดับอำเภอบ้านเขว้า ได้จัดกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงธงชาติไทย เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย 28 กันยายนของทุกปี